Nissan Skyline นะครับ ติดตัวแร็คหลังคานะครับ เป็นชุดขาจับคานขวางตรงรุ่นหมดนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ใช้ชุดขาจับคานขวางนะครับ ตรงรุ่น ตัวต่อ SRA นะครับ รับน้ำหนักได้100 กิโลนะครับ เอาไปวาง RoofTopTent ได้หมดนะครับ วางกล่องวางตะแกรงวางแร็คจักรยานได้ ตรงนี้เป็น2ประตูนะครับ โอเคขอบคุณครับ